สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนกฟอพัสนะครับสี cinnamon นะครับว่านกฟอพัสสี cinnamon เนี่ย เรามันจะมีวิธีการทำยังไง
อืม
นะฮะซึ่งอธิบายก่อนนะครับว่านกฟอพัสสี cinnamon เนี่ยหลายๆคนเชื่อว่าเคยได้ยินแล้วล่ะว่าเออนกฟอพัสสี cinnamon blue cinnamon green นะฮะ ทีนี้ อธิบายถึงลักษณะของสี cinnamon ก่อนดีกว่านะฮะสี cinnamon เนี่ยลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆสีถั่ว
ครับ เป็นยังไง
cinnamon แหละเรียกว่าปลายปีกนะครับของนกฟอพัสเนี่ยก็จะเป็นสีออกลักษณะเป็นน้ำตาลไหมนะครับหรือว่าถ้าเป็น ลำตัวของเขาเนี่ยก็คือสีจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นมันจะอยู่ในของ
อืม
blue สี green ทุกอย่าง cobalt pastel ทุกอย่างนะครับก็จะมีโอกาสที่เป็นสี cinnamon ได้เหมือนกันนะครับโดยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในลักษณะของสี cinnamon นะครับในส่วนของตัวเพศผู้นะครับเราจะมี cinnamon ผู้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวผู้ที่เป็น split cinnamon นะครับแล้วก็ ตัวผู้ที่เป็น possible cinnamon
ครับ
นะครับตัวผู้จะมีอยู่ สาม สามแบบนะครับในแต่ในส่วนของตัวเมียเนี่ยตัวเมียเนี่ยจะมีแค่ cinnamon แท้
อืม
ในเพศเมียแค่นั้น
ก็คือ <coughs> จะไม่มี split cinnamon พอ cinnamon ในตัวเมีย
ใช่ ไม่มีนะครับเราต้องเข้าใจก่อนอย่าเป็นโดนคนอื่นหลอกมานะว่าตัวเมียตัวนี้เป็น
นะครับ
split cinnamon เราจะไม่มีนะครับเราจะไม่ใช้คำเรียกคำนั้นนะครับเราจะมีแค่ตัวผู้ที่เป็น
อืม
cinnamon ตัวเมียที่เป็น cinnamon นะครับแล้วก็ตัวผู้ที่เป็น split cinnamon และตัวผู้ที่เป็น pos cinnamon
ครับ
แค่นั้น
อืม
นะฮะ
โอเค ซึ่งการถ่ายทอดการผสมนะครับ ที่ทำเป็นสี cinnamon เนี่ย เขาจะเรียกเป็นการถ่ายทอดแบบ sex link นะครับ
อืม
อันนี้นี่คือการถ่ายทอดโดยอาศัยเพศ ก็จะต้องมีเรื่องของตัวผู้แล้วก็ตัวเมียในการที่จะเข้าคู่กัน
ครับ อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขออนุญาต ใช้ภาพของทาง Forpus Studio นะครับ ก็ขออนุญาตให้เครดิตกับ Forpus Studio ที่ทำรูปภาพมาสรุปออกมาว่าในการที่จะทำสี cinnamon เนี่ยเราจะ มี scenario อะไรบ้างที่จะจ่ายลูกออกมาเป็นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
ใช่
ตัวเราสองคนเนี่ยเราจะเป็นคนที่จะมามาช่วยอธิบายในรูปภาพนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ครับผม
มาดูที่ scenario A นะครับ scenario แรกเลยนะครับ ตรงนี้เราบอกว่ามีอยู่ ห้า scenario นะครับ ตามภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มอธิบายเลย scenario A นะครับ ตัวผู้นะครับ หรือว่าตัวพ่อเนี่ย ตรงนี้เนี่ยยกตัวอย่างก็คือตัวพ่อจะเป็นตัวที่เป็น split cinnamon ส่วนตัวแม่นะครับ ตัวเมียเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นสี normal ปกติธรรมดา อ่า ถามว่าถ้าเกิดมันมีการจับคู่แบบนี้ ลูกที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ลูกที่ได้เนี่ยนะ ถ้าตัวพ่อมี split chin ตัวเมีย ตัวแม่ธรรมดา มีโอกาสได้ cinnamon แท้ที่ตัวเมีย นะครับลูกลูกที่เป็นตัวเมียเนี่ยมีโอกาสได้
อือฮึ
cinnamon แท้
ครับ
แต่ไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกที่เป็นตัวเมียจะได้ cinnamon
มีโอกาส
มีโอกาสที่จะได้ cinnamon และมีโอกาสที่จะไม่ได้ cinnamon ที่ตัวเมีย
ครับ
โอเค ทีนี้แล้วลูกที่เป็นตัวผู้ล่ะเป็นยังไงนะครับ ลูกที่เป็นตัวผู้ก็บางตัวมีโอกาสที่จะติด split cinnamon ไป
อืม
บางตัวก็อาจจะไม่ติดก็คือเป็น normal ปกติธรรมดา
ซึ่งเราดูไม่ออกเลย
ซึ่งเราจะดูไม่ออกนอกจากว่าเราเอาไป
อืม
test หรือว่าเราเอาไปเข้าคู่ คู่ในรุ่นลูกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปใน scenario A เนี่ย ตัวพ่อ split chin ตัวแม่เป็นตัวปกติธรรมดา จะมีโอกาสได้ลูกที่เป็น cinnamon แท้ที่ตัวเมียนะครับ ลูกที่เป็นตัวเมียมีโอกาสได้ cinnamon แท้ แต่ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในลูกที่เป็นตัวเมียจะได้ cinnamon
อ่ะฮะ
ในส่วนของลูกที่เป็นตัวผู้นะครับ อันเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็น pos chin ละกัน เพราะว่าบางตัวก็จะติดเป็น split chin ไป บางตัวก็จะไม่ติด split chin มันก็คือจะเป็น
อืม
normal ปกติธรรมดานะครับ
อืม
อันนี้คือในส่วนของ scenario แรกในการจับคู่ cinnamon นะครับ ต่อมา scenario B ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตัวพ่อเป็นยังไง
Scenario B นะครับ ตัวพ่อเนี่ยก็คือจะเป็นนกธรรมดานะครับ ส่วนตัวเมียตัวแม่นะครับ จะเป็น cinnamon แท้นะครับ
อืม
normal ธรรมดาเข้ากับ cinnamon เมียนะครับ ตัวนี้ลูกออกมานะครับ ในฝั่งตัวผู้นะครับ เราจะถือว่าเป็น split cinnamon ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมคือลูกลูกทุกตัวเลย
นะครับ ทุกตัว ลูกทุกตัวถ้าเป็นตัวผู้ใช่
ถ้าออกมาเป็นตัวผู้
เราจะถือว่าเป็น split cinnamon
อ่ะ แล้วลูกที่เป็นตัวเมียล่ะ
ตัวลูกที่เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะถือว่าเป็น normal ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือ
นะครับไม่มีพอสไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าในฝั่งตัวเมียไม่มีพอสไม่มี
อืม
split นะครับ เพราะฉะนั้น scenario นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกออกมาเป็นตัวเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี cinnamon แน่นอน แต่ตัวผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน จะถือว่าเป็น split cinnamon ครับ
อืม นะ เพราะฉะนั้นขยายความนะครับ Scenario B เนี่ย cinnamon ถ้ามีตัวแม่ที่เป็นชินแท้นะครับ เข้าคู่กับตัวพ่อที่เป็นปกติ ลูกที่เป็นตัวผู้ทุกตัว split chin นะ ตัวเมียจะเป็น normal เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสได้
ใช่
cinnamon นะใน scenario นี้ในรุ่นลูกเนี่ยไม่มีโอกาสได้
ไม่มีโอกาส cinnamon ใช่ ครับผม
นะ โอเค ต่อไป scenario C เป็นยังไงครับผม
Scenario C นะครับ ตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวผู้นะครับ ที่เป็น cinnamon แท้นะครับ
อืมตัวพ่อเลย
ตัวพ่อเนี่ยเป็นชินแท้เลย
พ่อเป็นชินแท้ คู่กับตัวแม่เป็น
ตัวแม่เนี่ยเอาเป็นธรรมดานะครับ
ครับ
เป็นนกสีธรรมดา
อืม
นะครับ ใน scenario นี้นะครับ ลูกที่ออกมาในฝั่งเพศเมียนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็น cinnamon หมดเลย อืม ถือว่า โอ้ Scenario นี้นี่ค่อนข้างว้าวนะฮะ
ว้าวมากเลยคือถ้าเกิดว่าเอาชินแท้ที่ตัวพ่อได้นะครับ
นะ อ่าตัวผู้แท้เข้ากับ
ตัวผู้แท้
normal ธรรมดา
อืม
นะครับลูกออกมาถ้าเป็นตัวเมียยังไงไม่ต้องลุ้นเลยครับ cinnamon ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในขณะที่
แล้วตัวผู้ล่ะ
ลูกออกมาถ้าเป็นตัวผู้นะครับจะถือว่าเป็น split cinnamon ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ใน
ถือว่า scenario นี้ถือว่าน่าสนใจมาก
ครับ อย่างนี้แสดงว่าเด็ดเลย
นะครับ เด็ดถือว่าเด็ดถือว่าตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ ตัวผู้ที่เป็นชินแท้นะครับ
อืม
ตัวเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะเป็นชินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็นตัวผู้
ใช่
ลูกที่เป็นตัวผู้จะ split chin ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับผม
อืม โอเค ทีนี้ต่อมาครับ Scenario D Dog นะครับ Scenario นี้เนี่ยก็ทั้งตัวพ่อและตัวแม่เนี่ยจะมีลักษณะของ cinnamon เข้ามาแล้วนะครับตัวพ่อจะ
อืม
split chin นะ เข้าคู่กับตัวแม่ที่เป็น
อ่า
cinnamon แท้
ครับผม
อันนี้ครับเป็นจุดสังเกตไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมีโอกาสได้ชินที่ตัวเมีย แต่ถ้าเกิดเราจับคู่ Scenario D Dog แบบนี้นะครับ คุณจะมีโอกาสได้ cinnamon แท้ที่ตัวผู้แล้ว เพราะอะไรมาดูกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดตัวพ่อ split chin ตัวแม่เป็นชินแท้ ลูกนะครับในฝั่งของ cinnamon อ่า ลูกที่เป็นตัวเมียเนี่ยมีโอกาสได้ cinnamon แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ที่จะเป็น cinnamon แท้นะครับ มีบางทีที่เป็นลูกที่เป็นฝั่งตัวเมียเนี่ยมีโอกาสที่เป็น normal เหมือนกัน แต่มาดูฝั่งตัวผู้ครับ
อือฮึ
ฝั่งตัวผู้ตรงนี้เนี่ยลูกที่เป็นตัวผู้จะมีโอกาสได้เป็น cinnamon และ และมีโอกาสที่ถ้าไม่ได้เป็น cinnamon ลูกจะติด split cinnamon
จะถือว่าเป็น split cinnamon หมดเลย
ใช่ จะถือว่าเป็น split chin หมดเลยนะ ถ้าไม่ได้ออกสี cinnamon ที่ตัวผู้
อืม
โดยสรุป scenario นี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจเหมือนกัน
อ่า
นะครับ ตัวผู้ split chin ตัวเมียเป็นชินแท้ อันเนี้ยคุณมีโอกาสได้ชินแท้ที่ตัวผู้แล้วนะ ในส่วนของตัวผู้ที่ไม่ได้เป็นชินแท้จะเรียกว่า split chin อ่า ในฝั่งของลูกที่เป็นตัวเมียมีโอกาสได้ชินแท้ที่ตัวเมีย แต่ถ้าเกิดว่าลูกที่เป็นตัวเมียไม่ได้เป็นสี cinnamon จะเป็นสี normal ปกติธรรมดา
อืม
โอเค ในส่วนของ scenario สุดท้าย scenario E นะครับ
Scenario E นะฮะตัวนี้ก็เป็นจุดที่
Perfect
ชัดเจนเลย perfect ที่สุดแล้ว <laughs> ในในบรรดาสี่ทั้งห้า scenario ที่เราจะกล่าวนะฮะ Scenario E นะครับก็คือเราจะใช้ cinnamon ตัวผู้และตัวเมียแท้นะครับลูกออกมาครับไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะก็จะเป็นทั้ง cinnamon แท้ทั้งตัวผู้และตัวเมียเรียกว่าถ้าใช้พ่อแม่แท้ลูกออกมาก็จะเป็น cinnamon แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม ครับ นี่ก็เป็นโดยสรุปภาพรวมนะครับของเอ่อการทำสี cinnamon โดยการถ่ายทอดแบบ
ครับ
sex link นะครับ มีทั้งหมด ห้า scenario นะก็ลองจับคู่กันดูครับว่าจับคู่แบบไหนนะเพราะว่าจะออกลูกมาเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆในส่วนตัวของบ้านเราถ้าเวลาที่เราทำ cinnamon เนี่ยเราก็จะพยายามวางนกเอาไว้สอง สองคู่นะครับคู่หนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันได้เป็นวัตถุดิบในฝั่งของตัวผู้
อืม
อีกคู่หนึ่งเพื่อจะได้ทำเป็นวัตถุดิบฝั่งของตัวเมียอ่าเพื่อที่เราจะเอามาเข้ากัน
ครับ ใช่
แล้วก็สามารถที่จะลูกเนี้ยสองคู่เนี้ยก็สามารถเอาไปเพิ่มเพิ่มคู่เพิ่มคู่ไปได้เรื่อยๆเป็นในลักษณะนั้นนะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ สี cinnamon ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ไม่ได้มากก็ได้มั่งแล้วกันในคลิปนี้นะครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการทำสี cinnamon ถ้าเกิดว่ามีคำถามก็สามารถพิมพ์มาถามได้นะครับ ฝากกดติดตามพวกเรานะครับในเพจ Facebook forpus cutebird แล้วก็รวมถึงใน YouTube forpus cutebird ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีจำนวนคนที่ subscribe นะครับถึงพันคน เราจะมีการเปิดไลฟ์
ครับผม
นะครับ เพื่อจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนกฟอพัสการเข้าคู่การที่ว่ามีคู่อยู่แล้วจะลูกออกมาเป็นสีอะไรยังไง
อ่า
นะครับ โอเค
ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมก็กดสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามหรือว่าจะไปดูคลิปอื่นๆของเราต่อได้ก็จะต่อตรงนี้ได้เช่นกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ได้ไว้พบกันในคลิปถัดไป
ได้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ